มีใครที่พยายามใช้กฎแรงดึงดูดใช้ affirmation แล้วรู้สึกขัดแย้งกับความรู้สึกตัวเองไหมคะ เหมือนบางทีเวลาที่เราจะต้อง affirm พูดกับตัวเองทุกวันพูดหน้ากระจก เฮ้ยฉันสวยฉันรวยฉันเก่งฉันสุขภาพดีฉันประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มีเงิน10ล้าน100ล้านพันล้านอะไรก็ตาม เราพยายามพูดแต่ความรู้สึกเราอะมันไม่ใช่ มันไม่ได้ไง เพราะเรายังไม่ได้เป็นคนนั้น เรื่องนี้ทาร่าได้ยินมาจากเวิร์กช็อป Life visioning Mastery ของ Michael Bernard นะคะ เขาบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดออกไปเราเขียนออกไปเราสั่งตัวเองแล้วตัวเราเองเรายังรู้สึกไม่เชื่อตัวเองเลยนะคะ เทคนิคที่ไมเคิลแนะนำให้เราทำคือให้เพิ่มเข้าไปหนึ่งประโยคคือคำว่าฉันอนุญาต ฉันอนุญาตให้ตัวเองผอมสวยรวยเก่ง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเงิน10ล้าน100ล้านพันล้าน ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นอะไรก็ตามที่เราอยากจะเป็น เพิ่มคำนี้เข้าไปนะคะ พูดให้จนเรารู้สึกแบบเราสบายใจให้เราอนุญาต ในตอนแรกๆก็พูดอย่างนี้ไปก่อนเอาไว้เราเชื่อตัวเองเราอนุญาตตัวเองอย่างจริงๆแล้ว แล้วเราค่อยเอาคำว่าอนุญาตเนี่ยออกไป เรื่องนี้ทาร่าชอบมากๆเลยนะคะเลยอยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆสำหรับใครที่พยายามจะเสกชีวิตใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เราจะได้มาเอาไปปรับใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ และใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆอย่างนี้ อยากพัฒนาตัวเองในทุกด้านนะคะ ก็ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ